อ้าวสวัสดีตอนเช้าๆครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาชมอ้อยงามนะครับอ้อยใบนี่เขียวเข้มเลยใบเขียวใบหนาไม่มีแมลงรบกวนเลยครับโรคลาก็ไม่มีโรคลาแส้ดำโรคลาใบขาวอะไรไม่มีเลยนะครับนี่เกิดผลงานมาจากสามสหายครับเพื่อนๆ ถ้าท่านไหนยังไม่ทดลองเอาไปทดลองฉีดดูนะครับสามสหายนี่ครูแม็กมีความสุขมากเลยเดินชมอ้อยมันใบใหญ่ใบหนามันอยู่ประมาณผมคิดว่ามันน่าประมาณสูงน่ะ วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าเซน นะครับเพื่อนๆไม่ต่ำกว่าห้าเซน แล้วปีนี้ราคาอ้อยดีมากเพื่อนๆ ถ้าหากว่าลองคิดดูอะ ลำหนึ่งเนี่ยหนักสองกิโลครึ่งเนี่ย ลำละสี่บาทอ้าวคิดดูลำละสี่บาทนะครับ เพราะว่าตันละสองพันนี่ไม่ขาดอยู่แล้ว กิโลละสองบาทนี่ไม่ขาดอยู่แล้วปีนี้เพราะว่าปีนี้อ้อยราคาดีมากๆแล้วอ้อยงามอย่างเงี้ยครับอ่าไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณหมื่นสองพันลำ ตีเป็นเงินเท่าไหร่ครับไร่หนึ่งเกือบสี่ถึงห้าหมื่นนะครับ แล้วก็การดูแลรักษามันก็ไม่ยากครับสบายสบายฉีดสามสหายไปสามรอบ ผมลองพื้นแค่รอบเดียวเองครับลองพื้นด้วยเคมีญี่ปุ่น ทำไมมันถึงงามขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยเกรด เอ เป็นปุ๋ยที่ปรับปรุงดินทำให้ดินร่วนซุยดินไม่แข็งดินมันไม่เสียครับแล้วก็ตัวสามสหายนี่ฉีดเข้าไปเนี่ยอ้อยมันได้กินทันทีเลยมันถึงงามขนาดเนี้ยและอ้อยไม่มีโรคไม่มีภัยครับไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณห้าหมื่นเพื่อนๆคิดดูนะฮะถ้าตัดเองไปขายเองนะมันหญ้ามันก็หมดสิทธิ์แล้วหญ้าหมดสิทธิ์ขึ้นครับคุณไม่ได้ไปต่อเห็นไหมครับแปลนเออเติร์ดเลย นี่สูตรการเอาหญ้าของครูแม่ก็คือจะไม่ยอมให้หญ้าโตนะครับหญ้าเกิดนี่ก็คือจัดการให้หมดเลย มันจะได้อ้อยมันจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะฮะมันไม่มีหญ้างำนะครับไม่มีวัชพืชมารบกวนมันทำให้อ้อยนี่ สะดุกโตครับโตวันโตคืนอย่างน้อยนะครับอย่างเงี้ยสามเมตรห้าสิบถึงสี่เมตรสบายสบายโอ้ยตายแล้วรับเงินแสนเงินล้านอีกแล้วครูแม็กปีนี้โอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับเพื่อนๆครับใครสงสัยอย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามได้แล้วอย่าลืมครูแม็กฝากสามสหายแล้วก็เดอะฮีโร่ด้วยนะครับตัวใหม่นวัตกรรมตัวใหม่โอเคสวัสดีทุกท่านครับ